สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับคุณครูมนนะคะ เราก็จะมาเรียนในหน่วยวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆทดลองพายุใต้น้ำนะคะ ก่อนที่เราจะไปทดลองนะคะ เรามารู้จักกับอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีน้ำ หลอดดูดสีค่ะ ช้อนนะคะ แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ วันนี้ครูใช้สีแดงนะคะ แล้วก็มีแก้วน้ำนะคะ เรารู้จักอุปกรณ์แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเริ่มทดลองกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะครูก็จะเทน้ำลงไปนะคะ น้ำเราไม่ต้องเทเยอะนะคะ แต่ครูขออนุญาตเทเยอะนะคะ แล้วเราก็จะใช้ช้อนนะคะ คนน้ำนะคะ แล้วก็จะบีบสีผสมอาหารนะคะ ลงไปนะคะ ทำไมเราต้องคนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำนี่นะคะ เกิดแรงนะคะ จะกลายเป็นพายุนะคะ แล้วครูก็จะหยดสีนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ เรามาดูนะคะว่าพายุเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันก็จะเป็นสีอะไรนะคะ เมื่อเราหยดสีลงไปในแก้วน้ำ เด็กๆเห็นพายุไหมคะ นี่นะคะก็คือพายุใต้น้ำนะคะ พายุสีสวยมากเลยค่ะ สีอะไรคะเด็กๆ สีแดงใช่ไหมคะ ทำไมพายุถึงหยุดหมุน เพราะว่าแรงไม่มีแล้วใช่ไหมคะ เราไม่ได้ใช้ช้อนหมุนแล้วเขาก็จะหยุดนิ่งเป็นสีแบบนี้นะคะ จ้ะ ถ้าเกิดว่านะคะเด็กๆนะคะอยากทดลองนะคะ อุปกรณ์นะคะหาได้ไม่ยากนะคะ สามารถหาได้ตามทั่วไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีหลอดดูดสีนะคะ เราก็ใช้หลอดที่เราดูดน้ำนะคะ เอามาดูดสีได้เลยนะคะ น้ำนะคะก็จะมีที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ
สรุปการทดลองนะคะ พายุใต้น้ำเกิดจากการที่เราหมุนน้ำหรือใช้ช้อนคนทำให้เกิดการสมดุลของน้ำกับอากาศ จึงทำให้เรียกว่าการเกิดน้ำวนนั่นเองนะคะ